ชมรมไทยอาสาป้องกันชาติจังหวัดลำปางจัดฝึกอบรมทบทวนระเบียบวินัยเพิ่มศักยภาพความรู้สมาชิก วันนี้ทางชมรมไทยอาสาป้องกันชาติจังหวัดลำปางได้จัดการฝึกอบรมทบทวนระเบียบวินัยยุทธวิธีป้องกันตัวอบรมหลักสูตรและฝึกศักยภาพความรู้ต่างๆแก่สมาชิกชมรมไทยอาสาป้องกันชาติจังหวัดลำปางซึ่งมีเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่จังหวัดลำปางเข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้จำนวน สี่สิบ นายในระหว่างวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ ค่ายนเรศวรมหาราช อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งสำหรับการอบรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนวิทยากรครูฝึกจากกองกำกับการ ห้า กองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวรมหาราชโดยด้านนายพงษ์ทวีแข็งแรงประธานชมรมไทยอาสาป้องกันชาติจังหวัดลำปางกล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เปิดชมรมนี้และจะนำความรู้ตรงนี้ไปพัฒนาและต่อยอดให้กับชุมชนต่อไป
วันนี้นะครับได้มาทำการฝึกอบรมความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับเราจะนำความรู้ตรงนี้ไปพัฒนาและต่อยอดนะครับในชุมชนของเราเพื่อจะเป็นผู้ช่วยนะครับเจ้าหน้าที่ของเรากับเจ้าพนักงานของเรานะครับเพื่อเสริมสร้าง ศักยภาพของไทยอาสาป้องกันชาติในชุมชนและก็ในจังหวัดของเรา
วันนี้มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาได้ความรู้ทั้งภาคปฏิบัติและภาคทฤษฎีเราก็จะนำความรู้ต่างๆเหล่านี้นะครับไปร่วมกับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในการทำเพื่อสังคมต่อไปครับ
รู้สึกดีใจนะครับดีใจและเป็นเกียรติอย่างสูงที่มีโอกาสได้ฝึกทบทวนให้กับชมรม ไทยอาสาป้องกันชาติ จังหวัดลำปางอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นการทบทวนในเรื่องของอาการฝึกยิงปืนขั้นพื้นฐานนะครับ การตั้งด่านการ กระโดดหอสูงแล้วก็เรื่องราวของ ยาเสพติดนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับชมรมไทยอาสาป้องกันชาติจะนำความรู้ในตรงนี้นะครับไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับแล้วก็หมู่บ้านชุมชนของท่าน